ไทยมักจมอยู่ภายใต้คำซุบซิบนินทาและสิ่งที่เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นหลังประตูภายในราชสำนักบางเรื่องเป็นเรื่องจริงและบางเรื่องเป็นเพียงแค่ข่าวลือที่ไม่มีมูลและในตอนนี้ก็มีความสงสัยเป็นอย่างมากของประชาชนหลายฝ่ายและประชาชนเหล่านี้ก็ได้ตั้งคำถามขึ้นมาว่าราชินีสุธทดาหายไปไหนท่ามกลางกระแสข่าวลือที่โหมกระแสอย่างหนักว่าจะมีการแต่งตั้งราชินีคนที่สองของประเทศไทย เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาก,กะละยาณีและเมื่อวานนี้ก็ได้มีภาพการเสด็จพระราชดดำเนินของในหลวงและเจ้าคุณพระศินีนาถได้ส่งบำเพ็ญพระราชกุศลเนืน่องในวันเกิดของเจ้าคุณพระศินีนาถและเหตุการณ์ที่นา่าทึ่งของทั้งสองพระองค์ด้วยการสวมใส่เสื้อคู่คุมโทนสีฟ้าสดใสที่เหมือนกันและโมเมนต์หวานๆทำให้ประชาชนหลายฝ่ายต่างก็ได้มีภาพวิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง และเหตุการณ์นี้เองทําให้ประชาชนหลายฝ่ายที่จงรักภักดีต่อราชินีสุธิดาได้ออกมาโพสที่เพจของราชินีสุธิดาแบบมีนายะที่ทําให้ชวนสงสัยและทําให้ประชาชนหลายฝ่ายต่างวิาพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาโดยมีข้อความดังนี้ ถึงแม้ว่าวันนี้ใจจะพังแต่เรายังมีพ่อหลวงรัชกาลที่9พระพันปีหลวงสมเด็จพระเทพสมเด็จพระน้องนางสมเด็จพระบรมราชินีสุธิดาเป็นแรงบันดาลใจให้เราขอให้ทุกพระองค์ทรงคุ้มครองประเทศชาติให้รอดพ้นจากสิ่งไม่ดีบ้านเมืองนี้ศักดิ์สิทธิ์ ขอถวายพระพรชัยมงคลแด่องค์พระราชินีสุทธิดาขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอมีข่าวลือหลายอย่างซึ่งถ้าหากเป็นจริงเราคงจะสะเทือนใจแต่ก็พยายามไม่เชื่อในสิ่งเหล่านั้นซึ่งมันจะเข้าทางพวกคนอยากจะทำลายล้างความน่าเชื่อถือของสถาบันถ้าข่าวลือเป็นจริงจะสะเทือนใจสุดๆค่ะวันนี้ใจก็แหลกพอแล้ว เราไม่เคยเชื่อข่าวลือค่ะแต่ท่านทำให้ข่าวลือน่าเชื่อถือมากขึ้นเราไม่อยากให้เข้าทางใครแต่คนที่เปิดทางให้พวกเขาเข้ามาโจมตีคือท่านเองเรายังรักและเท่ดทูนสถาบันแต่เราไม่โอเคถ้าพิจารณาการไม่ให้เกียรติราชินีเราปกป้องพระบร,รมราชินีด้วยหัวใจพระองค์คือพระที่แสนประเสริฐเพียบพร้อมทุกอยา่าง ครอย่ามาใส่ร้ายขอให้คุณใส่นั้นกลับไปหาตัวมันจงร่างแหลกเลวโปรดยามาแขวพระราชินีของเราพระองค์งดงามเกินบรรยายเป็นห่วงพระราชินีสุธิดามากเห็นข่าวนี้แล้วตกใจตอนนี้พระตำหนักอัมพรสถานที่ประทับของราชินีมีคนยึดอยู่แล้วค่ะซึ่งเป็นประกาศของเมื่อวานนี้พระบาทสม เดพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดกาโปรดกระม่อมให้จัดการบำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทานเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดครบ3รอบ36ปีของเจ้าคุณพระศรีนีนาพิลากรยาณีในวันที่26มกราคม2564ัพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตและนัสถานที่แห่งนี้ก็เคยเป็นที่ประทับของราชินีสุธิดา โดยประชาชนฝ่ายที่จงรักพักดีต่อราชินีสุธิดาหลายฝ่ายต่างก็ได้เข้ามาแสดงความรู้สึกผิดหวังและเสียใจซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลกและบ่งบอกถึงในยะว่าข่าวลือนั้นจะเป็นจริงหรืออย่างไรถ้าข่าวลือคือเรื่องจริงบอกเลยว่าเสียใจมากๆภาพนี้ไม่ใช่ข่าวลือค่ะเป็นกำหนดการจากในวังจริงๆจากเพจข่าวค่ะจบการใจสลายเลยจริงๆจบแบบไหนอะครับ ทำไมถึงใจสลายเป็นว่าคอยติดตามประกาศกันนะครับเรื่องแบบนี้ต้องคอยตามข่าวครับผมและครอบครัวของผมรักองค์ราชินีมากท่านได้ใจผมและทุกคนในครอบครัวจริงๆและเนื่องมาจากประชาชนหลายฝ่ายได้เข้ามาวิาพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องการให้เราติดตามประกาศจากราชสำนักก็ยิ่งทําให้ประชาชนหลายฝ่ายยิ่งสงสัยว่าประกาศที่จะออกมาจากราชสำนักนั้นคือประกาศอะไร โดยข่าวลือเรื่องราชินีนั้นมีมาหลายที่ทางอย่างเช่นจาก d e m o c r a ซีไทยแลนด์โดยมีการแชร์มาว่าเหตุที่ในหลวงไม่พบพระราชหารหรือไทยราชินีด้วยเหตุผลหลายประการก่อนที่จะมีการลงโทษและสั่งกัดบริเวณเธอได้แทรกแซงกองทัพดันคุณของตนขึ้นเป็นใหญ่ เธอเป็นผู้ริเริ่มและสร้างกระแสให้ในหลวงเสด็จพระราชดำเนินสร้างภาพต่างๆแทบทุกวันจนในหลวงเริ่มหง,งุดหงิดเธอเป็นผู้ปล่อยรูปลับของเจ้าคุณพระสิณีนาถให้อาจาร,รย์ปวีนและแอนดรูซึ่งสร้างความเสื่อมเสียและสร้างความอับอายให้แก่เจ้าคุณพระศิณีนาถเป็นอย่างมากเพราะภาพลับเหล่านี้ได้ถูกเผยแพร่ไปยังสำนักงานข่าวต่างประเทศด้วยเช่นเดียวกัน เธอได้รวบอำนาจและสั่งการตรงทั้งตำรวจกองปราบผ่านจีนระพบูรเดชท,ทหารราบสิบอจากชายศรีคชาตอชอดอเธอได้สร้างเครือข่ายการบินไทย AOT ผลักดันให้เข้ามามีบทบาทสำคัญสำคัญในกลุ่มอำนาจของตัวเองให้ยิ่งใหญ่เธอได้ต่อต้านม็อบด้วยไม้แข็งหลายรูปแบบจนเกิดวิกฤตศรัทธาต่อสถาบันกษัตริย์อย่างรุนแรงอาทิเช่น เจตนาสเสด็จพร้อมองค์ทีฝ่ามอบพยายามอุ้มแกนนำยัดข้อหา1นึสองแก่แกนนำผ่านเครือข่ายจีนระพบภูริเดชและกองปราบเธอได้ขัดขวางการสถาปนาเจ้าคุณพราศินีนาพิลักกลยานีและในวันที่สิบมกราคมสอ6 4ในหลวงได้เร่ยกราชินีเข้าพบและได้ถูกฆ่าโทษ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้ยังเป็นแค่เพียงข่าวลือและถูกวิาพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางในโลกโซเชียลมีเดียอย่างหนักซึ่งข้าพเจ้าก็ยังไม่ปักใจเชื่อนักในตอนแรกแต่เนื่องด้วยจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้และจากการที่ได้เฝ้าสังเกตการจากกลุ่มที่จงรักภักดีต่อราชินีสุทธิดาซึ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความที่ชวนให้สงสัยเป็นยิ่งนักกับกระแสข่าวลือโดยมีอีกข้อความดังนี้ หมายความว่ายังไงทำไมเป็นแบบนี้ในฐานะที่หม่อมฉันคือประชาชนผู้รักชาติและในหลวงพระราชินีสุธิดาเจอภาพแบบนี้คืองงมากพระองค์กำลังทำอะไรอยู่เพคะคือจะให้ความใส่ใจกับเจ้าคุณพระมากกว่าราชินีเกินไปไม่ว่าใส่ชุดพระองค์ก็ใส่ตามคุณพระ และว,วันนี้ก็เสด็จออกงานคู่กันกับคุณพระพระราชินีสุธิดาท่านเอาพระองค์ไปไว้ไหนเพคะท่านให้ยดพระราชินีแต่พระองค์ทําลายใจพระราชินีมากถามมาเพื่ออยากรู้ไม่ได้บ่นพระองค์แต่เป็นภาพที่ควรรักพระราชินีรับไม่ได้จริงๆวันนี้ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดโปรดก้าวโปรดระหมองขอไดช้ช้าและเนื่องจากข้อความนี้ได้ถูกวิาพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกโซเชียลมีเดียและในขณะนี้ข้อความนี้ได้ถูกลบทิ้งไปแล้ว ข้อความนี้เป็นข้อความของประชาชนที่จงรักภักดีต่อราชินีสุธิดาซึ่งข้าพเจ้าไม่ได้เขียนขึ้นเองแต่อย่างใดและข้อความเหล่านี้ก็เป็นที่มาที่ทำให้เหล่าประชาชนชาวไทยเริ่มมีความสงสยัยและเริ่มตะขิดตะขวยใจว่าราชินีสุธิดานั้นหายไปไหนหรือว่าข่าวลือนั้นจะเป็นเรื่องจริง สำหรับข่าวลือนี้ได้ทําให้ประชาชนฝ่ายที่จงรักภักดีต่อราชินีสุธิดาเริ่มหวาดหวั่นใจและได้ออกมาโพสต์มากมายทานองว่าช่วงนี้ไม่อยากดูข่าวกลัวกลัวข่าวลือขอให้เป็นเพียงแค่ข่าวลือและในวันนี้เพจของราชินีก็ได้ออกมาโพสต์อีกครั้งเพื่อให้ประชาชนชาวไทยหยุดวิตกกังวลและหยุดวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการหายไปของราชินีสุธิดาดังนี้ ที่พระราชินีท่านไม่ได้เสด็จออกงานเนื่องจากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ระบาดทำให้ท่านงดออกมาพบปะก,กับประชาชนซึ่งมารวมตัวกันเป็นจำนวนมากและโพสต์นี้เพื่อให้ทุกคนเข้าใจว่าไม่ได้เป็นอย่างที่มีผู้ลูกปั่นยุยงให้ประชาชนชาวไทยทุกท่านเข้าใจผิดจนเกิดความแตกแยก ถ้าใครจะมาเม้นเพื่อก่อกวนประเภทถามว่ารู้ได้ยังไงว่าเป็นเพราะโควิดหรือยุแย่ขอความการุณาอย่าทำเลยดีกว่าเพราะเราทุกคนรู้กันดีว่ามีโรคโควิดระบาดอยู่แล้วและการมาปลุกปั่นให้คนเข้าใจผิดมันไม่ทำให้ตัวเองดูดีนะคะถ้าใช้คำไม่เหมาะสมยังไงต้องขออภัยแอดมินด้วย และนั่นก็เป็นแค่เพียงคําชี้แจงจากทางกลุ่มของคนที่จงรักพักดีต่อราชินีสุทธิดาเพื่อไม่ให้ประชาชนนั้นตื่นระนกกับกระแสข่าวลือมากจนเกินไปซึ่งเรียกได้ว่าเรื่องนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปแบบอยากระพริบตาและนี่ก็คือเรื่องราว